โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเองนายสกายกับรายการ Mister Sky Channel นะครับ วันนี้วันนี้จะมาแจ้งเรื่องของ channel นะ วันนี้มาใช้มาย้าย channel นะ channel ก็ชื่อนี้ครับ เดี๋ยวไปดูนะ โอเค channel ก็ชื่อ Night Gaming นะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้อัพวิดีโอนะ
ยายเลยไม่ได้ฟังเพลง
โอเคนะ channel ของเรา โอเคนี่คืออันนี้ก็ channel เก่านะ โอเคไหนวะอันนี้อยู่นี่มั้งนะโอเค รอแป๊บนะ โอเคนี่ก็เป็น Night Gaming นะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่อัพวิดีโอนะ ก็มาบอกก่อนย้ายวิดีโอของ channel นะ ซึ่ง channel นี้ก็เป็น cast เกมเหมือนเดิมนะ channel นั้นก็จะเป็น cast channel นั้นก็จะทิ้งไว้นะ แต่ channel นี้ก็ก็จะมาอัพวิดีโอบ่อยๆนะ cast เกมบ่อยๆ channel นี้นะ กับ channel Night Gaming นะนะบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย